สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนฤมลประสมเพชรนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปีที่สามนะคะ คณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะมาขอเชิญชวนนะคะน้องๆนะคะหรือว่าพี่ๆนะคะที่สนใจค่ะที่จะเข้ามา ศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะคะหรือว่ามมรอสของเรานะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของเราค่ะก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างมากมายนะคะอีกทั้งยังสืบสาน ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่จบ เทียบเท่านะคะหรือว่า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาต่อใน มหาวิทยาลัยของเราได้นะคะก็จะมีทั้งภาคพิเศษ ก็คือภาคเสาร์อาทิตย์นะคะหรือว่าภาค ปกติคฤหัสถ์ค่ะแล้วก็ รวมทั้งบรรพชิตนะคะซึ่งเป็น พระนะคะหรือว่าสามเณรนะคะก็สามารถที่จะ เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราได้นะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของเรานี้นะคะก็ จะมีค่าเทอมที่ถูกนะคะแล้วก็ ในเรื่อง การเรียนการสอนนะคะก็จะเน้นในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเยาวชนของเราด้วยค่ะ สำหรับสาขาที่ เปิดสอนในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นนะคะก็จะมี ทั้งหมดนะคะสี่วิชาสาขาด้วยกันค่ะก็คือหนึ่งนะคะสาขา วิชาการปกครองค่ะ สองนะคะก็จะมี วิชาสาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะสามค่ะวิชาการสอนภาษาอังกฤษและสี่สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
Is bachelor degree, master degree, And doctoral degree.
สำหรับภาคพิเศษนะคะในระดับปริญญาตรีนะคะก็จะมีสาขาวิชาการปกครองค่ะแล้วก็สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับรายละเอียดนะคะสามารถเข้าไปดูทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม บี ยู ไอ เอส ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่มีความสามารถในด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนฟรีได้ในโควต้าศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะเป็นชมรมหนุ่มวงโปงลางหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยนะคะก็สามารถเข้ามาศึกษาต่อได้แล้วก็เรียนฟรีหนึ่งปีค่ะหรือว่าฟรีค่าเทอมสองเทอมนะคะ ค่ะและเจอกันที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการไอดินกลิ่นธรรมของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยอย่างนี้กับธรรมะสาระความรู้กิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ ช่วงแรกวันนี้ท่านพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์มมรวิทยาเขตอีสานท่านพระมหาสุภชัยสุภกิจโจด็อกเตอร์ท่านจะมาพูดเกี่ยวกับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานร่วมกับหน่วยงานของจังหวัดขอนแก่น ให้ทุกท่านได้รับชมและก็ร่วมกิจกรรมดีๆกับทางมหาวิทยาลัยและจังหวัดขอนแก่นในช่วงแรกนี้ไปรับชมพร้อมกันครับ
บวชนี่บ่แม่นบวชเล่นๆเฮียนฮู้จังค่อยดี บุญไผมีมากล้นจังได้บวชเป็นเณร ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการมื้อนี้อาตมาพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ ได้นำข่าวบุญข่าวกุศลมาบอกกับบรรดาคณะญาติโยม ซึ่งในช่วงนี้เทศกาลเดือนเมษาหรือว่าเทศกาลบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย เกิดขึ้นหลายวัดหลายจังหวัด แต่จังหวัดขอนแก่นเฮานำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านพงศักดิ์ปีชาวิทย์ พร้อมกับหน่วยงานต่างๆในขอนแก่นได้จัด บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนร่วมกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยร่วมกับคณะสงฆ์ จังหวัดขอนแก่นนำโดยหลวงพ่อพระธรรมมณีลกเจ้าคณะภาคเก้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโพธิมุนี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริยัติโสพล เจ้าคณะจังหวัดทั้งสองรูปและก็เจ้าคณะภาค ได้ ร่วมกันจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนขึ้นในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ ยี่สิบ โดยปีนี้รับสมัคร เด็กน้อยเข้ามาบรรพชานี่ถ้าเป็นไปได้ดีก็คือหรือว่าถ้าอยากให้ดีคือเอาจบป หก แล้ว เพราะว่าหลังจากที่บวชแล้วก็สิส่งเรียนต่อให้จบด็อกเตอร์ไปเลย โดยเอาไปเรียนตามโรงเรียนต่างๆมีโรงเรียนสาธิตมหามกุฏ อำเภอด่านซ้ายมีโรงเรียน วัดโชจิตธรรมารามอำเภอวังน้อย มีวัดไผ่ดำเป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ใดมีลูกมีหลานอยากสิมาบวชบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน กับทาง คณะสงฆ์กับทางจังหวัดขอนแก่นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ อันนี้ถือว่าเป็นการบวชเข้ามาแล้วบ่บวชซื่อๆเด้บรรดาคณะญาติโยมบวชแล้วมีการศึกษาเล่าเรียน ภาคเช้าเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัติ ธรรมวินัย ภาคบ่ายเรียนภาษาอังกฤษล้วนๆเลยโดยนักศึกษาจากมหามกุฏ ที่เป็นสาขาการสอนภาษาอังกฤษก็ดี หรือว่า เกี่ยวกับมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษก็ดี นักศึกษาเหล่านี้สิได้ไปสอนสามเณรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนา ในเรื่องของวิชาการนำ ทุกมื้อเด้ บ่แม่นว่ามื้อเดียวเด้ทุกมื้อก็สิมีการเรียนการสอนบ่บวชมาเล่นๆเนี่ย คือจังอาตมาบอกว่าบวชนี่บ่แม่นบวชเล่นๆเฮียนฮู้จังค่อยดี บุญไผมีมากล้นจังได้บวชเป็นเณรหรือว่าเป็นสงฆ์ เพราะฉะนั้นบรรดาคณะญาติโยมหลายๆคน มีความศรัทธาหลายๆคนมีความตั้งใจในการที่สิ บรรพชาสามเณรบ่มีลูกเป็นผู้ชายมีแต่ลูกเป็นผู้หญิงอยากเป็นเจ้าภาพ ถวายน้ำปานะ หรือว่าถวายภัตตาหาร เพลหรือว่าถวายน้ำปานะยามมื้อแลงก็สามารถเป็นเจ้าภาพได้ ติดต่อกับทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยกับเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี่แหละที่บรรดาคณะญาติโยมได้เห็นอยู่นี่แหละ ตอนนี้ก็มีคุณ ใหญ่เจ้าของอิซูซุโคโยฮะมาเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน หนึ่งหมื่น บาทต้องขออนุโมทนา คุณโยมจูเป็นเลขาเป็นนักศึกษา ปริญญาเอกก็มาเป็นเจ้าภาพแล้ว หมื่นบาทคุณโยมสุมาลีฐานวิเศษ ซึ่งเป็นอดีตปลัดอบจขอนแก่นก็มาเป็นเจ้าภาพ สามสี่ รูปแล้ว รูปละ สองพัน บาทแต่เป็นเจ้าภาพตลอดโครงการประมาณสิบห้ามื้อนี่ เพราะฉะนั้นบรรดาคณะญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่นี่ คันมีความศรัทธาอยากสิมาร่วมงานบรรพชาวันที่ วันที่สี่ โกนผมหรือปลงผม หรือว่าคลิปผมนาคในวัดป่าแสงรุ่นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงโดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อพระธรรมนิโรธพระราช ปริโสพลพระเทพพุทธิมุนี แล้วก็ในวันที่ห้าตอนเช้าแห่นาครอบสิมิสารแล้วบวช บวชเสร็จก็อยู่วัดป่าแสงอรุณย้ายไปทางแล้วก็อยู่วัดป่าแสงอรุณสองสามมื้อแล้วก็ไปไปศูนย์ปฏิบัติธรรมใบบุญ แล้วก็มาทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยไปอยู่พุทธมณฑลไปอยู่วัดศรีจันทร์หลายวัดที่ต้องเวียนกันไป เพราะฉะนั้นอยากสิฮู้รายละเอียดเพิ่มเติมโดยโทรศัพท์มาสอบถามอาตมาหรือว่าทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ตามความเหมาะสมที่บรรดาคณะญาติโยมได้เห็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นแจ้งไป ทางหน้า จอในขณะนี้ สำหรับมื้อนี้อาตมาก็ได้มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับสุขุสุคนผู้มีจิตเป็นไทยผู้มีใจเป็นศรัทธาผู้มีจิตเป็นไทยผู้มีใจเป็นมงคลอยากสิมารวมเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนหรือว่าถวายผ้าไตรก็ดีถวายน้ำปานะถวายอาหารเช้าอาหารเพลก็ดี ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านมารวมกันกับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนจังหวัดขอนแก่นท้ายที่สุดนี้อาตมาขออนุโมทนาให้กับบรรดาคณะญาติโยมสุขุสุคนมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการขอเจริญพร
ขอเจริญพร คณะสัตยาญาติโยมที่กำลังติดตาม รับชมรายการอาตมาภาพ พระมหาสุภชัยสุภกิจโจด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวันนี้ อยากจะเชิญชวนเยาวชน ที่จะเข้าร่วมการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ร่วมกับวัดป่าแสงอรุณและคณะสงฆ์ธรรมยุต ซึ่งเปิดโอกาสให้เยาวชนผู้สนใจ ที่จะร่วม หรือผู้ปกครองที่สนใจอยากจะให้บุตรหลานเข้ามาบวชหรือบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในระหว่างวันที่ สี่ เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพัน ร้อยหกสิบ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ให้เยาวชนได้ ตระหนักรู้เรื่องของบาปบุญคุณโทษ ได้ศึกษาทางพระพุทธศาสนา ปิดเทอมใช้คำว่าปิดเทอมทางโลก เปิดเทอมทางธรรม ซึ่งได้จะได้ศึกษาเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความเป็นไป วิถีชีวิตและการจันรงซึ่งพระพุทธศาสนาให้ทำรงอยู่ต่อไป สำหรับเยาวชนตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีหรือ สิบสอง ขวบขึ้นไป สำหรับผู้ปกครองที่สนใจอยากจะให้บุตรหลานมา บวชสามเณรภาคฤดูร้อน แล้วก็บรรพชาต่อเพื่อศึกษาเล่าเรียนในชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งซึ่งเรียนฟรีจนจบปริญญาตรี จบปริญญาโทแล้วก็จบปริญญาเอก ซึ่งเราจะส่งไปเรียนอยู่ที่ สาธิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ปกครองที่อยากให้บุตรหลานของท่านได้มาศึกษาเล่าเรียนในทางพระพุทธศาสนา ใช้คำว่าปิดเทอมทางโลก เปิดเทอมทางธรรม เพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา จึงขออนุญาตเชิญชวน ท่านผู้ปกครองและเยาวชนผู้สนใจที่จะมาศึกษา หรือว่ามาสมัคร บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น และวัดป่าแสงอรุณ ได้ณวันนี้เป็นต้นไปขอเจริญพร
ช่วงไขปัญหาพยาภาษิตท่านพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านมีพญาบทใดมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ติดตามชมได้ในช่วงไขปัญหาพญาภาษิตครับ
ไผผู้มัวเมาคาน การงานตั้งต่อ บ่มีวันได้พบพ้อเงินล้านค่าแพง ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับอาตมาพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์อีกคือเก่า มื้อนี้ได้นำผญามาฝากกับบรรดาคณะญาติโยม ไผผู้มัวเมาคาน การงานตั้งต่อ บ่มีวันได้พบพ้อเงินล้านค่าแพง นี่เป็นผญาพื้นๆที่บรรดาคณะญาติโยม เคยได้ยินได้ฟังเป็นประจำ เพิ่นบอกว่าไผผู้มัวเมาคานหมายถึงว่าผู้ใด ขี้คร้าน มัวเมาในความบ่ขยัน มัวเมาในความคร้าน เฮ็ดหยังก็บ่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หากก็สังเกตเบิ่งบรรดาคณะญาติโยม ชีวิตคนเฮาสิประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมีความขยัน มีความอดทน มีความมานะมีความเพียรว่าซั่นเถาะ เพราะฉะนั้นการที่สิได้เห็นเงินเป็นล้านๆเห็นเงินเป็นแสนๆเป็นล้านๆเงินล้านบ่แม่นเงินน้อยๆเด้ เงินหลายแต่ว่าก็สิได้มาเนี่ยโอ้ย ทำงานเนี่ย บ่แม่นธรรมดา โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮา บ้านเฮานี่เฮ็ดงานก็คือว่า ปลูกข้าว เฮ็ดไร่บ่ว่าสิไร่มันไร่อ้อย ลองคิดเบิ่งติว่าขนาดขยันปานใดคนอีสานเนี่ย ปลูกข้าวดำนาเกี่ยวข้าวตีข้าวเรียบร้อยเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเนี่ยไปขายได้ปีละหมื่นสองหมื่น ก็สิได้เงินมา ขนาดบ่ขี้คร้านนั่นเนี่ย ขนาดขยันหมั่นเพียร เพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้ใดมัวเมาคร้าน การงานบ่ตั้งต่อเนี่ยการงานบ่เฮ็ดบ่ทำการงานบ่สร้างย่างวนแต่ในบ้านไปหากินแต่เหล้าเมาแต่ยา อันนี้ก็สิบ่มีความเจริญในชีวิตจังเพิ่นว่าล่ะเพราะว่ามันเป็นอบายมุขมันเป็นทางแห่งความเสื่อม นี่ล่ะบรรดาคณะญาติโยมในทางพระพุทธศาสนาเพิ่นก็เลยสอนให้เฮานี่มีความขยัน มีความอดทนมีความมานะมีความพยายาม ถ้าหากว่าคนเฮามีความอดทนมีความขยันนี่นะเฮ็ดการงานทุกมื้อทุกมื้ออย่างน้อยๆเฮาก็มีอยู่มีกิน ปลูกข้าวแล้ว ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกฟักปลูกแฟงปลูกแตงปลูกถั่ว สิ่งเหล่านี้มันสามารถให้เฮาอยู่ได้อย่างพอเพียงมีชีวิตอย่างพอเพียงแต่ถ้าคนบ่มีความขยัน บ่มีความอดทนบ่มีความมุมานะบ่มีความพยายาม มันสิไปเอาตัวรอดได้จั่งใด นี่ล่ะ บ่เห็นเงินค่าล้านแน่นอนเลยคันแม่นผู้ใดขี้คร้านแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใดขยันนี่เอาในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของความขยัน ความอดทนมาใส่ โดยเฉพาะคนที่การเฮ็ดงานเนาะเอาเป็นง่ายๆเอา ปล่อยฟังง่ายๆว่าถ้าคนมีการมีงานขยันเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่หนีงาน แล้วก็บ่ ติดในสิ่งอบายมุขสิ่งที่บ่ดีบ่งามเนี่ย อาตมาว่าเงินที่เฮาได้มา เฮาก็เก็บได้ เงินที่เฮาได้มาเฮาก็ทำบุญทำทานได้เฮาก็ แจกปันจ่ายให้กับ บุคคลผู้ที่เป็น ญาติสนิทมิตรสหายเฮาได้เพราะฉะนั้น บรรดาคณะญาติโยม สาธุชนทุกท่าน อยากสิให้มีความขยันมีความมุ่งมั่นมีความอดทนเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาไปใช้ ถ้าหากว่าเฮามีแต่ความขี้คร้าน เขาเอิ้นว่าขี้คร้านสันหลังยาวบ่เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดการบ่เฮ็ดงาน หน้าที่การงานก็บ่พัฒนา เพราะฉะนั้นจึงอยากสิฝากกับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการให้นำพญาที่อาตมาได้กล่าวไว้ในเบื้องต้น เอามาพิจารณาแล้วก็มาเฮ็ด การเฮ็ดงานให้เห็นเงินค่าล้านให้มันอยู่ในกำมือของเฮา แล้วที่สำคัญฝากข้อคิดไปกับบรรดาคณะญาติโยมว่าให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรมในการทำการทำงานให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมในการทำงานรับผิดชอบหน้าที่ของเอาใจใส่กับหน้าที่ของติดตามงานพัฒนางานแล้วงานเฮาสิดีอย่างแน่นอนจึงขอฝากไว้กับสุผู้สุคนขอเจริญพร
ช่วงนี้ไปรับฟังกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานของเราครับกับช่วงรอบรั้วมมรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนฤมลประสมเพชรนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปีที่สามนะคะ คณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะมาขอเชิญชวนนะคะน้องๆนะคะหรือว่าพี่ๆนะคะที่สนใจค่ะที่จะเข้ามา ศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยของเรานะคะหรือว่ามมรอสของเรานะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของเราค่ะก็จะมีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างมากมายนะคะอีกทั้งยังสืบสาน ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่จบ เทียบเท่านะคะหรือว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาต่อใน มหาวิทยาลัยของเราได้นะคะก็จะมีทั้งภาคพิเศษ ก็คือภาคเสาร์อาทิตย์นะคะหรือว่าภาค ปกติคฤหัสถ์ค่ะแล้วก็ รวมทั้งบรรพชิตนะคะซึ่งเป็น พระนะคะหรือว่าสามเณรนะคะก็สามารถที่จะ เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราได้นะคะซึ่งมหาวิทยาลัยของเรานี้นะคะก็ จะมีค่าเทอมที่ถูกนะคะแล้วก็ ในเรื่อง การเรียนการสอนนะคะก็จะเน้นในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเยาวชนของเราด้วยค่ะ
Harmony.
สำหรับสาขาที่ เปิดสอนในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นนะคะก็จะมี ทั้งหมดนะคะสี่วิชาสาขาด้วยกันค่ะก็คือหนึ่งนะคะสาขา วิชาการปกครองค่ะ สองนะคะก็จะมี วิชาสาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะสามค่ะวิชาการสอนภาษาอังกฤษและสี่สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
Is bachelor degree, master degree, and doctoral degree.
สำหรับภาคพิเศษนะคะ ในระดับปริญญาตรีนะคะก็จะมีสาขาวิชาการปกครองค่ะแล้วก็สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับรายละเอียดนะคะสามารถเข้าไปดูทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม บี ยู ไอ เอส ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่มีความสามารถในด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนฟรีได้ในโควต้าศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะเป็นชมรมหนุ่มวงโปงลางหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยนะคะก็สามารถเข้ามาศึกษาต่อได้แล้วก็เรียนฟรีหนึ่งปีค่ะหรือว่าฟรีค่าเทอมสองเทอมนะคะ ค่ะและเจอกันที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจรายการไอดินกลิ่นธรรมและข้อแนะนำดีๆก็สามารถส่งมาได้เช่นเดียวกันครับทางทีมงานของเรายินดีที่จะรับฟังคำแนะนำจากคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการผมและทีมงานขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ขอนแก่นถิ่นลำแค้นดินแดนดอกคูณพุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุคำแก่นและสีโรดมงามสมคู่กันบึงแก่นนครน้ำตอนฟ้าปั้น ทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชีลำน้ำพองเจิงนองวารีดินอุดมพืชพันธุ์ดกหนา ชาวบ้านเพาะปลูกลูกสาวสวยหนุ่มรวยข้าวปลาสถาบันเราเรียนลำหน้าเฟื่องเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม โอ้ยโอละนอคอยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำนุ่งผ้าไหมมัดมีกินปั้นข้าวจีลาบต้มส้มตำมีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงเคียงคู่อยู่น้ำขอนแก่นแก่นกว่าขอนนครแก่นสารทิวทัศน์งามตึกรามโอรานชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำตกหน้าสงกรานต์ดอกคูณเลืองบ้านเมืองเลืองดังคำมวนเสียงแคนเคล้าคลอหมอลำชื่นใจล้ำคู่แดนดอกคูณ สวัสดีทุกท่าน